ทำดีดี BE GOOD สนับสนุนโดย สำหรับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและต่างจังหวัด คงเคยใช้บริการสถานีอนามัยกันมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกกันว่า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือรพสต ซึ่งเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิที่ทำงานเชิงรุก เน้นสร้างนำซ่อม โดยให้บริการสร้างเสริมสุขภาพอย่างครบวงจร และให้บริการรักษาพยาบาลแบบใกล้บ้านใกล้ใจ โดยทำงานร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุข และภาคีสุขภาพเพื่อติดตามดูแลผู้ป่วย ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยเรื้อรัง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ หน้าที่หลักก็คือจะเน้นในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคนะคะ แล้วก็ของเราเนี่ยมีแผนเยี่ยมบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังเบาหวานความดันที่เขาไม่สามารถมาใช้บริการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้ เราก็ต้องเข้าไปเยี่ยมนะคะ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับรพสตได้พัฒนาขีดความสามารถในการรักษาเพิ่มขึ้น โดยมีการปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ผ่านระบบแพทย์ทางไกล หรือ Telemedicine ซึ่งผู้ป่วยไม่ต้องเข้าคิวรอ หรือเดินทางไปโรงพยาบาลเพื่อรอรักษาอีกต่อไปแล้วล่ะครับ นอกจากนี้รพสตจะประสานการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลในกรณีที่ต้องการการดูแลรักษาพยาบาลโดยแพทย์เฉพาะทางครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ทุกชุมชนมีหมอใกล้บ้านใกล้ใจ ไม่ต้องรอรักษานาน และจัดการโรคเรื้อรังได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ